สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซัง ครับผมก่อนอื่นนั้นต้องขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ FC ทั่วประเทศ ทั่วโลกนะครับผมที่เข้ามารับชม ในช่องบอยซังยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับหรือไม่ก็ กดไลค์นะครับกดถูกใจให้หน่อยนะครับคลิปผม ไม่เคยมีคนกดถูกใจ เยอะเลยนะครับบางทีบางคลิปก็ไม่มีนะครับเพื่อเป็นการเปิด ค่าการมองเห็นของช่อง YouTube นะครับผม วันนี้ก็มาเข้าประเด็นนะครับมาเข้าสู่เรื่องของ ตลกนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเพลงนะครับเพลงกับตลกนะครับมันเป็นของคู่กันนะครับนี่คือหัวข้อนะฮะเพลงกับตลกเป็นของคู่กันนะครับก็ ตลกหลายๆทีมนะครับสมัยก่อนนะครับโดยเฉพาะ คณะที่เล่นเพลงเป็นหลักนะครับอย่างเช่น หลักๆเลยนะแต่ถามว่าตลกทุกคณะเล่นเพลง หรือเปล่าเล่นครับเล่นทุกคณะเล่นทุกทีมนะครับไม่มีข้อยกเว้นนะครับ <coughs> แต่เท่าที่สังเกตคือ คณะซุปเปอร์โจ๊ก จะหนักไปทางเพลงนะครับเพลงเยอะเลยนะครับ ก็คือเป็นที่มาของ คำว่าตลกกับเพลงเป็นของคู่กันนะครับโดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งนะครับเพลงลูกทุ่งนี่แบบใช้ประมาณ 70-80% นะครับในการ เอามาเล่น ควบคู่ กับมุกตลกนะครับ ก็จะเป็นเพลง ลูกทุ่งเก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสายันเป็นยอดรักเป็นเสรี พุ่มพวง นะครับหรือเพลงอะไรก็แล้วแต่เนาะ ผมก็ <laughs> เสียไอ้นี่ใบไม้มันหล่นทุกคนผมก็ระแวงใบไม้มันหล่นผมนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ไง นะครับ อ่ะ มันก็เป็นของคู่กันอย่างที่ผมบอกครับโดยเฉพาะตลกแบบสมัย จนถึงปัจจุบันนะครับตลกปัจจุบันนี้ก็เล่นเพลง มันมีหลายรูปแบบนะมันมีหลักๆเลยก็คือ มุกประชันเพลงนะครับ <coughs> มุกประชันเพลงนะครับเอาเพลงลูกทุ่งกับเพลงสตริงมาประชันกันอย่างเงี้ยมันมีมุกหลายแบบนะครับมันไม่ใช่ว่ามีแบบ หนึ่งแบบสองแบบอะไรไม่ใช่แบบนี้นะก็คือมีหลายรูปแบบเลยนะในมุกนะครับเพลงมุกเพลงลูกทุ่งประชันนะครับ กับเพลงสตริงอะไรประมาณนี้แหละในมุกนะครับหลายๆคนก็ถ้าเกิด เคยดูนะครับในตามเทปวิดีโอหรือ ใน YouTube นะครับตลกนะครับก็จะมี มุกแบบนี้นะครับ เอาเพลง เหมือนกับว่าเพลง ใครแต่งก่อนอะไรเงี้ยลูกทุ่ง กับสตริงกับในมุกนะอาจจะมีการ เถียงกันว่า สตริง แต่งตามลูกทุ่งอะไรเงี้ย มีเพลงไหนบ้างอะไรเงี้ยก็ร้องอาจจะร้อง ลูกทุ่งแล้วก็ ตบด้วยเพลงสตริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมีอยู่มุกนึงนะสมัยนั้นผมเล่นนะเป็นมุกของ พิติกชิโร่นะครับเพลงมาจอยกันจอยกัน มาไอเพลงนี่แบบสมมติว่าเพลงสตริงแล้วมาตบท้ายด้วยเพลงลูกทุ่งเงี้ยประชันกันเนี่ยมาสิมาจอยกันจอยกันมาจอยกันจอยกันมาสิมา ลูกทุ่งส่วนเข้ามานะ มารักกันเนาะกอดคอกันไว้ดีกว่าแม่คงไม่ว่าจริงไหมแกเนี่ยมันเป็นมุกเขาเรียกว่ามุกประชันเพลงนะสมัยนั้นนะก็ อ๋อนะครับอันนี้เป็นมุกประชันเพลงนะครับแล้วก็มุกเพลงเคลิ้ม มุกเพลงเคลิ้มนี่ก็ เขาเรียกว่า จะแบ่งอ่ะโดยเฉพาะตลกคณะสีหนุ่มนะฮะอาจารย์สีหนุ่มเชิญยิ้มเนี่ยเขาจะเล่นนะ เคลิ้มบทเพลงแบบ กลุ่มนี้ ร้องสตริงกลุ่มนี้ชอบลูกทุ่งนะครับต่างคนต่างร้องไงมันเป็นมุกแบบประชันกันเนี่ยแบบแยกกันไงนะครับ สตริงอาจจะหลายคนลูกทุ่งคนเดียวเงี้ยนะครับก็ยืนพื้นลูกทุ่งนะครับก็ร้องเพลงลูกทุ่งไปร้องเพลงอะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนสตริงก็ร้อง สวนกันไปสวนกันมาเสียงนะครับ สุดท้าย <coughs> ลูกทุ่งกับไปเคิร์มเข้าร้องสตริงตามเขาเงี้ยสมัยก่อนก็จะมีพี่หยองลูกหยีนะสมัยอยู่กับอาจารย์ศรีหนุ่มอะไรพวกเนี้ยก็พี่หยองก็จะเคลิ้มนะมุกที่ผมเคยเห็นนะเคลิ้มแบบ บางทีก็เอาสตริงมาเคลิ้มเป็นหมอลำเงี้ยบางคนร้องหมอลำแล้วสตริงมาร้อง ก็มีนะมันหลายแบบนะครับ ยุงกัด มัน แล้วก็เพลง ไม่จ่อเพลง ไม่จ่อปากใคร ไม่จ่อที่ใครคนนั้นร้องเพลงที่กำหนด ไว้อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเคลิ้ม ผิดเนื้อผิด นะครับ มุกร้องเพลงตามที่เราชอบเพลงอะไรคุณชอบเพลงอะไรอย่างเงี้ย คุณชอบเพลง30เป็นแจ๋วอันนี้ชวนน้องแต่งงานนะไม่จ่อที่ปากใครคนนั้นร้องอะไรเงี้ยนะครับอันเนี่ยผมนึกบอกว่าตลกกับเพลงเนี่ยมันโหมันของโคตรคู่กันนะครับคู่กันมากเลยแหละคู่กันเยอะมากครับทุกคน มันมีมุกแบบที่เกี่ยวกับบทเพลง บทเพลงแบบ อย่างเงี้ย ที่ผมก็นึกไม่ออกว่ามีมุกอะไรบ้างนะเกี่ยวกับเพลงต้องค่อยๆนึก ค่อยๆคิดไปค่อยๆนึกไป มุก ไม่จ่อปากคนนั้นร้องเพลงนั้นคนนั้นร้องเพลงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ อีกมุกหนึ่งก็คือมุกร้องเพลงแปลง ตลกชอบเอาเพลง มาแปลงเนื้อนะครับ สมัยก่อนนี้ ผมเคยเอาเพลงของ โจอี้บอยนะเป็นเพลงแรปนะ สมัยนั้นเพลงกากีนังดังมากนะครับเมื่อโอ้โหเกือบ ร่วมเกือบ30 ปีที่แล้วนะครับ เพลงกากีนังเพลงแรปอะผมเอามาร้องเป็นหมอลำนะเอามาเป็นหมอลำซิ่งคือ สมัยก่อนเนาะเราก็ เพลงมันก็แกะกันแบบ จริงจังอะทุกคนนะครับ ใครมีเพลงอะไรเข้ามาใหม่ๆอย่างเงี้ยเราก็จะเอาละเตรียมแกะเพลงละเตรียมเอามาแปลงละ นะครับ เมื่อก่อนเพลงอะไรนะฮัลโหลอ่ะเพลงไอ้เพลงไอ้ เมียวเมียวเหงาอะไร มอสหรือยังไงเนี่ยถ้าผมจำไม่ได้แล้วนะ ถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยนะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไปอยู่ที่ไหนมาอะไรเงี้ย เอามาร้องเป็นสอนเพชรสอนสุพรรณอย่างเงี้ย โอ้โหมันเยอะนะทุกคนถ้าคนที่ยังดูตลกอยู่นะฮะในช่อง YouTube ก็ยัง มีเยอะนะครับที่เอาเพลงมาร้องเอาเพลงมาแปลงนะครับมันเยอะมากนะครับมัน เหมือนมันไม่สิ้นสุดเนาะเหมือนบทเพลงเหมือนกัน เพลงมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดเขาก็แต่งมาเรื่อยๆนะครับแต่งมาจน ถึงทุกวันเนี้ยนะครับตั้งแต่เมื่ออดีตนะครับตลกเหมือนกันตลกมันก็ มุกมันอาจจะเหมือนเดิมนะทุกคนมุกมันอาจจะเหมือนเดิมแต่ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่ามุกนี้มันเป็นมุกเก่านะครับ แต่เรานำเพลงใหม่ มาร้อง นะครับ เป็นบทเพลงใหม่ นำเพลงใหม่มาร้องใส่ในมุกเดิมนะครับมุกเก่ามุกเดิมอะไรเงี้ย เนาะเพราะว่า โอ้ยุง มียุงกัดด้วยเนี่ย มีเพลงแล้วก็ <coughs> อีกมุกนึงทุกคน มุกนี้ไม่ค่อยมีคนมาเล่นละเพราะมันเป็นบทเพลงเก่าจริงๆนะครับ นอกจากคิดมาใหม่นะครับ เพลงที่ เป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย แต่งเพลงไม่ เขาเรียกอะไรแต่งเพลงคนแต่ง กับเนื้อหา มันไม่เข้ากันอะไรเงี้ยยกตัวอย่างอย่างเช่นเพลง อะไรนะในมุกนะอันนี้ผมพูดถึงในมุกนะครับ ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุงนอน คิดถึงใบหน้าเนี่ยเห็นไหมทุกคน ผิดนะครับแค่ ปิดไฟใส่กรก็ผิดแล้วนะครับปิดไฟใส่กร มันมองไม่เห็นนะครับในมุกนะที่เราเล่นมุกกันปิดไฟใส่กรได้ไง คุณปิดไฟแล้วมันมืดอ่ะมันใส่กรได้ไงอันนี้ในบทเพลงเขาแต่ความจริงของเพลงนะเขาเขียนให้แค่คล้องจองให้มันสละสลวยนะครับ ปิดไฟใส่กรจะเข้ามุงนอนคิดถึงใบหน้านั่งเขียนจดหมายนั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไปโรงงานทอผ้า ดูสิ <coughs> ไฟยังไม่เปิดเลย เขียนจดหมายได้ไงฮะมุกตลกนะ มันซึ่งคน คิดค้นนะครับมุก ก็คือรุ่น ครูบาอาจารย์นี่แหละครับตลกแต่ผมไม่ทราบว่าใครนะฮะ คิดมุก ตัวนี้มาเนาะ ก็สนุกดีนะครับ มันมีหลายเพลงนะสุดคลองบางกอกน้อย พายเรือตามหาบัวลอยนะอ่ะสุดคลองแล้วยังจะพายได้อีกเนี่ย <coughs> ที่เล่นกันมานะครับ ปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ ฉันทนไม่ได้เห็นไหมในตอน ที่ขึ้นแสดงว่าไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ตอนที่ปีนขึ้นนะ เนี่ยมัน ผมว่านะตลก ที่พวกผมเล่นกันได้อยู่เนี่ยก็หนึ่งก็จำมาจากครูบาอาจารย์นะครับ รุ่นพี่รุ่นใหญ่รุ่นครูนะครับมุกตลกพวกเนี่ยเราก็จำมาหมดนั่นแหละนะครับเกี่ยวกับบทเพลงนะเพลงกับตลกมันของคู่กันอยู่แล้วเนาะ มี เนี่ยเมื่อกี้ ผมคิดไว้นะแล้วผมมาพูดเรื่องนี้ก่อนนะ ผมเลยลืมเลยนะว่า มันมีมุกเพลงที่ ตลก จำมาเล่นนะครับ เป็นแบบเป็นเนื้อเรื่อง เป็นแบบเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะมันมีอยู่มุกหนึ่ง ใคร ให้ มันชื่อเพลงว่าผมจำไม่ได้นะเกณฑ์ชะตาเสียงแม่กาบอกข่าวนะครับ ใครเป็นกาใครเป็นอีกาเสียงกามานะครับ คนตัวปูก็จะบอกมาใครเป็นอีกานะครับเสียงร้องเกณฑ์ชะตาเสียงแม่กาบอกข่าวตัวนั้นก็ร้องกากากา เป็นเหมือนร่างบอกเรา ข้าวอะไรเนี่ยผมจำเนื้อไม่ได้แล้ว มัน มุกแบบเนี้ยคล้ายๆกับมุก รีวิวประกอบเพลง นะครับ มุกรีวิวประกอบเพลงนี่ก็ สนุกนะครับมุกที่ผมพูดมาเนี่ยสนุกหมดเลยนะครับ มันจะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งนะ เพลงอะไรนะ ถึงเธอผู้เป็นดวงใจเนี่ยทำท่าทางไงถึงเธอผู้เป็นดวงใจ จะเก็บเธอไว้เนื้อหิ้งบูชาเนี่ยอันนี้มันเป็นมุกที่แบบ คลาสสิกมากนะครับตลกสมัยก่อน จะรักเธอไม่มีรอยลา มันจะเล่นผิดเล่นไม่เป็นอยู่คนหนึ่งแล้วไอ้คนเล่นเป็นก็จะมาบอกทีละขั้นทีละก็ทีละตอน นะครับ แงนแงนมองเมฆฝนบนฟ้า เพราะอันนี้ก็จะเป็นแบบ มีสมัยก่อนมันเล่นได้เนาะแงนแงนมองเมฆฝนบนฟ้ามีคนมาพ่นน้ำอ่ะพ่นฝนพ่นน้ำใส่เป็นฝนไงแล้วก็ไอ้ตัวโดนก็จะโวยวายนะครับ ว่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยสกปรกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจริงๆก็เล่นเป็นMV ประกอบเพลงนะครับ มันมีหลายเพลงนะครับเพลงที่ เอามาเล่นนะครับ ที่เป็นมุกแบบนี้นะทุกคน พูดถึง มุกเก่าๆมุกมันมีโอ้โหผมว่ามันมีเยอะมากนะครับบางทีเราจำไม่ได้นะมุกเพลงเนี่ยมันมีหลายแบบนะทุกคน เพลง เพลง มุกเขาเรียกอะไรมุกอะไรนะ สุรพลโดนไม้ มุกนี้เป็นมุกเก่านะครับ <coughs> สุรพลโดนไม้ก็คือ นักร้องเก่าเนาะอาจารย์สุรพลสมบัติเจริญนะครับนักร้องลูกทุ่ง นะครับยุคสมัยเก่านะก็ร้องเพลงอะไรนะ ร้องเพลงของสุรพลเนี่ย16 ปีแห่งความหลังแต่สมัยก่อนนี้ เขาจะเล่นมุกแบบว่าไม่มีไอโคไง ก็จะใช้เพื่อนถือไม้ให้อย่างเงี้ยถือเอาไม้จ่อปากนะครับ แล้วก็ทิ้งดึงไปแล้วก็มาใส่ปากใหม่นะก็ไอคนร้องนี่ก็ผวากลัวจะโดนไม้นะครับคือ ไอ้ที่ผมเล่ามาเนี่ยเนาะมันก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะบางมุกนะครับเป็นแบบ รายละเอียดจริงๆมันสูงนะครับรายละเอียดมันเยอะนะครับแต่จริงๆผมเล่ามามันแค่คร่าวๆว่ามุกเพลงกับตลกกับเพลงเนี่ยมันของคู่กันนะครับว่าเพลงสตริงก็มีนะครับทุกคนสตริงไม่ใช่ไม่มีมีนะครับแต่เพียงแต่ว่า ตลก เกิดมาจากวงลูกทุ่งเป็นส่วนใหญ่นะเป็นหลัก มันก็เลยเพลงเนี่ยเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันก็เลยมาอยู่ในคณะตลก ในทีมตลกเยอะนะครับเพลงสตริงก็จะมีส่วนที่ อาจจะมีเพลงแบบที่ เขาเรียกอะไรนะ เพลงอ่ะแปลกๆไงเพลงแปลกๆมาเข้าหูเราแปลกๆไงเราก็เอามาเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยก่อนหรือยุคสมัยใหม่นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ เพลงเพื่อชีวิต เพลงแปลงนี่นะครับเพลงแปลงนี่ก็ตลกเอามาเล่นกันเยอะนะครับ เพลง ของ พี่แอดคาราบาวอย่างเงี้ยนะเพลงหลวงพ่อคูณเนี่ยเมื่อก่อน ทุกวันนี้ผมก็ค่อยได้เล่นแล้วนะครับร้องหลวงพ่อคูณเป็นภาษาอังกฤษนอกจากร้องให้เด็กๆเล่นงานเด็กวันเด็กหรือ ที่มีเด็กเยอะๆเงี้ยนะครับร้องเพลงหลวงพ่อคูณเป็นภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษา <coughs> อังกฤษเงี้ย นะครับมันก็มีหลายหลายเพลงหลายรูปแบบนะครับวันนี้ก็จะมาคือมาเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยว กับบทเพลงนะทุกคน ผมว่า คิดถึงบรรยากาศแบบ เมื่อก่อนนะ การเล่นตลกในคาเฟ่นะมันก็ จะเป็นเรื่องของ ความสนุกสนานเอะอะอะไรก็เพลงนะตลกนะ เอะอะอะไรก็เพลง แต่มุกอะเดิมๆแหละแต่เพียงแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเพลงใหม่เงี้ย นะครับเอาเพลงใหม่เข้ามาเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนมุกใหม่แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่มุกใหม่เลยนะครับมันเป็นมุกเก่าแต่เราเอาเพลงใหม่มาใส่ นะครับมันก็จะกลายเป็น เป็นเพลงใหม่เป็นมุกใหม่อย่างเงี้ย <coughs> แล้วก็เล่นเป็นเรื่องนะเป็นละครนะครับตลกเล่นเป็นเรื่องเป็นละคร ก็จะใช้บทเพลงขึ้นมา มันที่สำคัญเลยนะทุกคน ที่สำคัญเลยนะ ยิ่งเล่นเป็นเรื่องนะเป็นพระเอกนางเอกเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องเอาบทเพลงขึ้นมาหัวม้วนอ่ะพบกับพระเอกดนตรีเต้าเอาแนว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 แต่แนวแนวอะไรจะเป็นเพลงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ไม่ใช่เพลงอย่างเดียวนะทุกคนยังมีเรื่องของ บทกลอนลิเกนะครับลิเกนี่ก็โอ้โห โดยเฉพาะตลกที่ชอบเล่นเป็นลิเก นะครับสมัยก่อนนี้ตลกเล่นมุกลิเกเนี่ยโคตรโคตรเยอะนะครับเกือบ ทั้งหมดอะนะครับที่ผมพูดมาเนี่ยก็คือเล่นกันทั้งหมดแหละตลกมันก็คือจำอวดไงอย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปนะครับก็จำคณะนั้นจำคณะนี้เอามาอวดเอามาโชว์เงี้ยนะครับ บท แล้วก็มีเพลงบทเพลงที่เล่นนะครับแล้วก็เต้นอย่างเงี้ย มีมุกเต้นนะครับร้องเพลงเต้น จน มีบทเพลงหนึ่งที่ตลกเล่นกันเยอะนะครับผมก็เคยพูดหรือมั้ง หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวอ่ะนะครับเคยพูดแล้วแหละนะครับอันนี้ก็เป็นเพลงที่ตลกเอามาร้องเอามาแปลงเพลงกันนะครับผมก็ อยากให้หลายๆท่านนะครับที่มาฟังเรื่องราวนะครับย้อนยุคย้อนเวลานะครับ เรื่องราวเก่าๆ ของศิลปินตลกนะครับยังมีอีก <coughs> หลากหลายเรื่องราวนะครับที่ จะเก็บมานะครับเล่าให้กับ FC ได้ฟังกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับของ FC ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับ ชมเรื่องราวดีๆจากผมบอยซังเนาะเพราะว่าเรายังมีอีก หลายคลิปนะครับที่จะลงให้กับ FC ได้ชมนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับก็ขอให้ ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับมีเงินใช้นะครับฝากไว้ด้วยวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนอกจาก เรื่องราวของ กลุ่มศิลปินตลกของพวกเรานะครับผม เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับผม